อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะอีกแล้ว อยู่กับเซิร์ฟ ที เอส สอง เหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้วันนี้เราจะมารีวิวไอเซ็นกันนะ ไอเซ็นร่างอารันคานะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาเรียกไอเซ็นร่างอารันคา อ๋อ นี่ไง ชื่อมัน ไอเซ็น โซสึเกะ อารันคา โอเค อ่ะ ตัวละครมันก็มี เอช พี Attack ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลแปดสิบ นะครับ ขั้นก็ประมาณนี้ ถ้าเราอัพขั้นเนี่ย มันก็จะปลดล็อกให้บวกเกาะบวก cri rate อะไรอย่างเงี้ย skill skill แรกตอนยังไม่ได้บังไคก็จะมีดูดเลือด สร้าง damage แล้วก็ดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองก็ดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองจะเป็นอ่าสร้างโลงศพดำขึ้นมามั้ง เป็น เป็นอ่า อ่า เป็นวิถีวิถีทำลายของของไอเซนที่ชอบใช้เบาๆเยอะที่สุด ก็คือโลงศพสีดำอันนี้ อันนี้บังไคจะเหมือนกัน ดูดเลือด สร้าง damage แล้วก็ดูดเลือด อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์คิ เนี่ยที่ออกมาก็สามร้อยใช่ไหมจับคู่มีอุนคิโอร่า ซึ่งกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ให้เปิดกล่องก็จะมีได้อุนคิโอร่ามาก็เอามาเติมไอเซนได้ อิจิโกะ อิจิโกะนี่ดีมากเลยนะ ตัวม่วงแต่สามารถจับคู่ได้หลายตัวเลย อย่างเช่น เอ่อ นี่ตาแก่ก็จับได้ กับอุนคิโอร่าอิจิโกะก็จับได้ ฉะนั้นก็ปั้นอิจิโกะไว้นะสำหรับคนแรกๆเนี่ย เพราะว่าการอัพขั้นตัวรองเนี่ยมันจะเพิ่มเห็นไหม เอช พี เนี่ยตัวละครเพิ่มทั้ง สี่สิบสี่ แต่ตอนแรกมันจะอยู่ประมาณเนี้ย สิบแปด เนี่ย พอเราอัพจากอุนคิเนี่ยอัพไปเวลห้าเนี่ย เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเก้าละ เห็นไหม ถ้าเราไม่อัพก็ไม่ได้ ตอนนี้กำลังเก็บไอเซนร่างธรรมดากับกิมจอมาไว้มาไว้รอรอใส่ไอเซนตัวนี้อยู่ อ่า เรื่องราวก็เป็นอดีตหน่วยหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับ ก็คือทรยศโซซ i ตี้นั่นแหละ โอเค ก็อยู่มานานแล้วไอเซนนะอยู่ตั้งแต่ยุคเอ่อแรกๆเลย ก็ตอนแรกๆเขาเป็นรองหัวหน้ามั้งรู้สึก อ่ะ ต่อไปอัปเกรดซึ่งเทคพิเศษก็ตอนนี้อยู่บวกสามนะสีส้ม อันนี้เศษเหมือนกันเหมือนตะแก่เลยผมเก็บเศษแล้วก็มาหาเนี้ยกดให้มันใช้นี้เอาเพราะว่าขี้เกียจไปหมุนละ ไม่ได้ไปหมุนแล้วเก็บหมุนไว้รอกิจกรรมตัวต่อไปเนี่ยเก็บไว้สิบเก้าอยู่ตอนนี้ ผมพอแล้วได้แล้วไอเสร็จแล้วผมก็เลยไม่ไม่ได้เปิดไปละ ต่อไปเอ่อดาบสถานะประมาณนี้ รายการก็ปลดล็อกมันจะปลดล็อกไอเซนให้ skill ถามว่าใส่อะไรดี ผมว่าใส่ตามที่เนี่ย เราอัพไปโฮเคียวคุเนี่ย ได้คี cri rate ใช่ไหม ซี อาร์ ที เพิ่มเนี่ย ไอตรงเนี้ยเราก็น่าจะใส่ ซี อาร์ ที เข้าไป ใส่ของ ซี อาร์ ที เข้าไป หรือไม่ อ่า ตรง skill มันเนี่ย อ่า ตรง skill มัน เนี่ย บวกสร้าง damage เนี่ย damage เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราใส่อันนี้ไปก็ได้ตรง skill อะ ตรง skill เนี่ยเราใส่เป็นอันนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้ผมใส่ เอช พี ไปก่อน เพราะว่าไม่มีละ ดีสุดก็พวกนี้แหละ เขตแดนก็เวลเก้า เวลสิบ เนี่ย เพิ่มเขตแดนก็จะเพิ่ม crit rate ให้เรา พวกนี้มันก็สุ่มหาแต่สีส้ม เจอก็จัดใส่ไป ไป เดี๋ยวไปดูมันสู้กัน เอ่อ ท้าสู้ ตัวนี้โกงอย่างหนึ่งเพราะว่ามันดูด ดูดเลือดแรงมากๆ แทบไม่ต้องกลับบ้านเลย ลงได้ทุกกิจกรรม เนี่ย skill หนึ่งจะฟันเห็นไหม ดูดเลือด ขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวจะ slow ให้ดูดูดเลือดมันขึ้นเท่าไหร่ ของ skill หนึ่งและ skill สอง skill สองเป็นการยิงพลังไปนะฮะ skill สามยิงเหมือนกันแต่ไม่ heal นะ skill สอง skill แรก heal ฟัน skill สองก็ heal heal อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บังใครนะ อันนี้เป็นเหมือนชิคไคอ่ะ ชิคไคก็คือการปลดปล่อยดาบของเขา คนที่เห็นขั้นชิคไคของเขาเนี่ยจะเป็นการถูกครอบคลุมประสาทสัมผัสทั้งห้าเข้าไปนะ skill แรก warp ฟันดูดเลือด skill สองลมศกดำแล้วก็ดูดเลือด ทำให้ติดสถานะสับสนเห็นไหม สับสนอย่างเงี้ยคือเราเดินไปซ้ายเนี่ย แต่เราเลื่อนซ้ายแต่ตัวละครเราจะเดินไปขวา เราเลื่อนขวาตัวละครเราจะเดินไปซ้าย เวลาเราโดนใน map แบบ พี วี พี อย่างเงี้ย ของ skill สองอ่ะ จะบอกตัวนี้ตายแล้วชนะเลย อ๋อ มาอีกตัวหนึ่ง โอเค ได้ลอง skill หน่อย ไป แล้วจะมีสถานะอีกสถานะหนึ่งคือหลับ สถานะหลับ ปึ๊บ นี่หลับเห็นไหม skill หนึ่งเราใช้เนี่ยศัตรูหลับเห็นไหม เดี๋ยวเรารอรอ skill มา ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ ไม่ติดไม่ติด อันนี้ไม่ติด ติดมันจะขึ้นบอกเลยว่าหลับ ก้าวพริบตาสามครั้งนะ ตัวนี้เหมือนอ่าตัวอื่น ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ติด รอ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  การโจมตีจะเป็นการโจมตีระยะใกล้นะ ฟัน ปึ๊บ นี่หลับ เห็นไหม ติดหลับปุ๊บ เราก็สามารถซัก skill ใส่เขาได้รัวๆ บังไคฟันฟันฟัน นี่หลับ เห็นไหม หลับคู่เลย เนี่ยสถาปเนี่ยผมเลื่อนซ้ายแม่งไปบน เลื่อนบนแม่งไปล่าง ฟัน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  ติดหลับทั้งคู่ แล้วก็จะเก็บ skill แล้วก็ใช้ได้นะ เอาไปลง พี พี ก็ดี เพราะว่ามันดูดเลือดแรงมาก ดูเลือดผมแทบไม่ลดเลย เนี่ยพอเลือดลดก็ skill ดูดเลือดกลับมา ซึ่งในการลงดันเนี่ย มันจะมี quest ของลงดันว่าห้ามเลือดลดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนเนี้ย เห็นไหมลงดันผมได้สามดาวตลอด เพราะว่าเนี่ย ดูดเลือดตลอด แทบจะ auto ได้เลยอะไปลง ดันเมนนอสไปลงดันอะไรเงี้ย auto ได้หมดเลย auto ทิ้งไว้แล้วก็ไปไหนก็ไป เห็นไหมเนี่ย เอช พี เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สำหรับไอเซ็นไม่มีปัญหาเลยนะ วิธีเปิดก็มีกิจกรรมไอเซ็นเนี่ยแหละ หาเอา สุ่มเปิดเพชรเอา ผมเปิดมา หนึ่งร้อยหกสิบ อันนะฮะ โอเคประมาณนี้สำหรับ ไอเซ็นตอนนี้ก็เป็นตัวหลัก ในอันดับ ก็เริ่มมียา power เอาไอเซ็นเป็นตัวหลักเพราะว่าดูดเลือดแรงมาก ใช้ได้ดีเลย แนะนำในตัวนี้ ก็วันนี้จะมาอ่าข้างบนแนะนำไปแล้ว สมาคมแล้วกัน ตอนนี้สมาคมมานี่นะ ยังรับคนได้นะครับ ก็จะมีสมาคมมี วิธีการใส่ชื่อตรงนี้ แจ้งเตือนทุกคนอย่างเงี้ย ใครเข้ามาก็จะอ่าน สมาชิกมีการไล่แบบเลเวลสูงสุด ตำแหน่ง ปัจจุบัน บริจาค และก็ล็อกอินล่าสุด เนี่ยจะมีคนที่ไม่ได้ล็อกอินเนี่ยหนึ่งวัน ถ้าเกิดสองวันเงี้ย เขายังไม่ on ก็จะเตะออกก็ประมาณนี้ สี่ห้าคน ก็สามารถยังรับคนได้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริจาคกิล อันนี้ลงชื่อ ลงชื่อทุกวันแล้วจะได้ สามสิบ พลัง ของขวัญ ของขวัญเราสามารถประกาศขอได้เนี่ย ผมประกาศขอไอเซน แล้วเราก็สามารถให้คนอื่นได้ ให้ตัวนี้ไป ให้ตัวที่เราไม่ได้ใช้ อะไรเงี้ย อันนี้ก็มีคนให้ไอเซนผมมาเห็นไหม บันทึกการมอบ อันนี้ก็เป็นการมอบของผม ร้านค้า ก็กดเข้ามาจะเป็นหน้านี้ สิ่งที่ซื้อคือตั๋วกับ อันเนี้ย โฮ โฮเงียคุเนี่ย ซื้อทุกวัน ถ้าเหลือก็ซื้อเงินไปด้วย จำเป็นมาก สมาพันธ์ต่อ อัปเกรดสมาพันธ์ ก็นี่รออัปเกรดเป็นเวลหก ต้องอัพอันหน้าก่อนถึงจะอัพอันหลังได้ อัพอันหน้าแล้วก็อันหลังเนี่ยจะเป็นการเพิ่มคนจุคนได้มากขึ้น อันนี้ก็เก็บได้เจ็ดสิบคน งานโรงเรียน อ่า นี่ก็เล่นไม่ยาก ให้เรากดไปทีละอันเนี่ย อันแรกอันสองแล้วก็จำไว้ว่าเป็นตัวอะไร แล้วก็ท่องในใจเป็นหมาเป็นตัวนี้ กดต่อกดต่อ แล้วเราก็จะเจอพวกนี้ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ใช้ไม่ยาก ต่อไปตัวแทนยมทูต กดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยตัวแทนยมทูตอะเราไม่ต้องไปกด ไปกดตลอด กดแล้วปล่อยทิ้งมันทำให้เสร็จเลย ทดสอบสมาคมก็ลงได้วันละครั้ง แนะนำให้พาเพื่อนในกิลด์ไปด้วย เพราะค่อนข้างยาก และของรางวัลมันดีนะ ดันเจียนสมาคมก็นี่ ช่วยกันตีทุกคน ตอนนี้ก็ ตีมาถึงตัวที่ สิบเจ็ดละอุนคิโอล่าก็จะบอกว่า damage ใครทำได้เท่าไหร่ มีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ย อืม ของขวัญ ก็จะมีของขวัญในการตีชนะแต่ละแต่ละช่องทำ damage ไปก็จะได้ของขวัญ แล้วก็ถ้าตีหมดก็ได้เพชรห้าสิบ สิบอันก็ห้าร้อยแล้วอะสิบตัว ต่อไป ศึกสมาคม อันนี้ก็ได้ของขวัญได้หยดน้ำ หยดน้ำเอาไปใช้ตอนเลเวลแปดสิบนะ แปดสิบมันจะขึ้นให้ใช้ ก็เริ่มท้าสู้อะไรเงี้ย ก็สู้กับใครก็ได้ กดสู้เลือกเลเวลเลือกพลังไปตีเขา อันนี้ก็บันทึกการสู้ ปัจจุบันอ่าได้เก้าดาวชนะหมด ชนะ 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 โอเค เนี่ยหยดน้ำเอาไปใช้ตรงนี้ นี่ม้วน เห็นไหม เปิด เปิดออกมาแล้วก็มันจะให้ใส่ มันจะเพิ่ม เนี่ยเพิ่ม Attack แปดร้อย เพิ่ม Dip Def พันหก อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้สำหรับไอเซ็นเป็นตัวที่ดีที่สุดตอนนี้นะ ดีสู้กับปู่เนี่ย ถ้าตัวตัวชนะนะ น่าจะชนะทุกตัว เพราะว่า skill เขาอะดูดเลือด อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ดูดเลือดแรงมาก คือแทบจะเป็นอมตะเลยอะ ไปลง ไปลงตีมั่วเนี่ย ตี อ่า ตีในถ้ำอะ แทบจะ ดูดเลือดเพิ่มมารัวๆเลย ลงดันก็ได้ ลง อ่า ลงดันเนี่ย รัดนอเช่เนี่ย ลงโทเซนก็ได้ ผมลงแล้วผมก็ปล่อยทิ้งไว้เลย เพราะว่า มันตีแล้วมันดูดเลือดตัวเองนะ เราไม่ต้องมาคอย control มันนะฮะ ก็กิลยังว่างนะฮะ สามารถขอเข้ามาได้ เซิร์ฟสองนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โอเค
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอ